เน่า
ไม่เน่า ก็ได้อยู่เนี่ย
เละหมด มือดึงเอาก็ได้ เอามือปิดๆด้วย
โรยเป็นกอง นะ เป็นทางไปนู่นเลย
จ้ะ โรยหมด
ท้องก็ร้อนนะครับ
เอารูดซิปนี้ก่อน มือเปื้อน เขาหาเห็ดเขาใส่อันนี้นะเนาะ โอ้ย เละเละเละ มา ดึงไหมฮะ อึ๊บ เอา
โอ้ย ตายแล้ว
น่าเสียดาย หนักเอ้ย หนัก น่าเสียดายเกินเอ้ย มาเละตุ้มเปะเลย
เละอันนี้แข็ง ใส่ลงไปเลยใช่ไหม
ใส่เลย ใส่ชั้นสองก็ได้ ชั้นบนก็ได้
มันล้มตรงนี้ด้วย
เดี๋ยวอันนี้เอาไปลงช่อง YouTube ด้วย เดี๋ยววิดีโอนี้ลงช่อง YouTube เฮ้ย เละ
ยังไม่เละ โรยเป็นกองหมดเลย
ที่ตีนเนี่ย เอาใส่ก่อน โอ้โห บาด ใส่บนด้วยก็ได้ นั่นแหละ นี่ไหม
ตาย ไม่เละดอก
ไปทอดปลาเห็ดเนาะ เจ็บหัวเข่าเลย ลื่นล้มเมื่อกี้นี้ เละ เละไหม
เละ
เอาไปทอดปลาเห็ดอีก
ตรงนี้เราไม่ได้มานานแล้วเนี่ย
เดี๋ยวจุ่มนี้จะถ่ายดูสักหน่อยดิ จะโชว์สักหน่อย แคปชั่น
ตรงอื่น ท้องก็ร้อง
โอ้ ยุงกัด
อีตรงนู้นไม่ขึ้นเลยมั้งเนาะ
อือหือ ยุงเต็มมือเลย
ลาก
โอ้ย เอามือตบยุงให้หน่อยนี้นี่นี่ ปับ <laughs> 10เอ้ยยุง
เสียดายนะเลย
อ่ะเชิญหน่อย ตะเอ